โอ้โหเลยดูว่าตลาดวันนี้เขียวฟินอย่างกระทุ่งลาเวนเดอร์เพื่อนๆ Lido ขึ้นมา 23% นะครับ ENA 20% Gala 15% นะครับเพนกวิน 18 โอ้โห เพื่อนๆ เขียวกันจริงๆ นะครับในบิตคอยกลับมาได้อยู่ที่ 116,000 นะครับ วันนี้ขึ้นมา 4%เนาะแต่ตัวที่เป็นไฮไลท์ที่แบบขึ้นแรงมากๆ คนจะหนีไปไม่พ้น Ethereum นะฮะวันนี้ 14% all time high เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ P Ether ของเรานะเพื่อนๆ ถ้าเราดู โอ้โห หลุมอยู่ที่ 1,400 นะในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้อีเทอร์ซัดเข้าไป 4,000 กว่าๆแล้วในณขณะนี้นะครับ ถือว่ายินดีด้วยแล้วกันนะสำหรับแฟนๆเอาคอยที่ยังอดทนรอกันมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับ ถือว่าคุณสมควรรวยแหละนะ ถ้าคุณอยู่กันในช่วง bear market รอบที่แล้วนะครับ มาถึงตอนนี้รวยแล้วนะครับนะ ใครที่ อยู่กันมานานจำชื่อกันได้ดีรวยแล้วนะครับ อย่าไปบอกใครว่ามี บิตคอยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเขารู้ว่ารวยยุ่งเลยนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสำคัญ กันในเมื่อคืนนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในช่วง3ทุ่มนะที่ FED ได้พูดที่อีเวนต์แจ็คสันโฮนะครับนะก็ถือว่าพูดออกมาแล้วหลายคนยิ้มได้นะครับนะเฟดเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณนะครับนะว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกันยายนนี้เลยนะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ตลาดเทเทกันมาเสมอเนี่ยเพื่อนๆถ้าเราดูนั้นในช่วง week ที่ผ่านมาเนี่ยเทยับยับมาเรื่อยๆนะฮะคือเขาก็กลัวว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ แต่พอเฟดไปเปรยว่าจะลดเนี่ย โอ้โห to the roof เลยเพื่อนๆ ในณขณะนี้นะครับ ซึ่งลุงนะครับได้บอกว่า shifting balance of risk may warrant adjusting our policy stand นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าสมดุลความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนะอาจจะทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนจุดยืนในเรื่องของนโยบายของเรานั่นเองนะครับนะหรือพูดง่ายๆเลยว่าจุดยืนของเขาที่ ดอกเบี้ยสูงนะครับเพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันลงไปถึงที่ 2%นะฮะตอนนี้มันอยู่ที่ 2 จุดกว่าเนาะถือว่าเลข 2 แล้วนะเพื่อนๆ แต่การออกมาบอกในครั้งนี้ว่า shifting balance of risk may warrant adjusting our policy stand เนี่ยนะฮะความสมดุลของความเสี่ยง หรือว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วฮะ อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนจุดยืนโอเค อันนี้เราก็จะรู้นะว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสจะปรับเปลี่ยนจุดยืน ซึ่งจุดยืนเขาอย่างที่บอกไปคงดอกเบี้ยเอาไว้นะฮะ ปรับเปลี่ยนก็คืออะไรขึ้นเหรอนะคงจะลดแหละนะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรัมป์กดดันมาตลอดนะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในเดือนหน้าเราจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับนะก็น่าจะลดในช่วงเดือน 9 เดือน 10 นะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งเนี่ยน่าจะลุ้นในช่วงเดือน 12 นะครับ หรือว่าปีนี้เรามีโอกาสจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยถึง 2 ครั้งนะครับ เดือน 9 เดือน 10 หรือเดือน 9 แล้วก็เดือน 12 นะครับ อันนี้ต้องจับจ้องกันนะครับ ก็ปีนี้ 2 ครั้งก็หล่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าลดดอกเบี้ยครั้งหนึ่ง 0.25 หรือว่า 0.5 แบบที่ทรัมป์ต้องการนะครับ อันนี้ผมคงจะตอบไม่ได้ แต่ผมว่า 0.25 ก็โอเคแล้วค่อยๆลงแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็รอลุ้นกันในช่วงเดือนหน้าแล้วกัน ซึ่งถ้าเราดูนะครับ ตอนนี้เม็ดเงินก็หลั่งไหลเข้ามายังตลาดคริปโตเนี่ยปาเข้าไป 2 แสนล้านนะเพื่อนๆ โอ้โห วันเดียวนะฮะ ขึ้นมาขนาดนี้นะ Ethereum 15% Bitcoin 4%ถือว่ายิ้มได้กันมากๆ ในตอนนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูนะครับในเรื่องของตัวกราฟนะครับสำหรับ altcoin นะครับข้อมูลจากทาง Merlin นะนี่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นสำหรับชาร์ต Cup and Handle แบบชุดใหญ่มากๆเพื่อนๆ ถ้าเราดู Market Cap ของทั้งตลาดโดยรวมนะครับ ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสจะส่งผลให้ความสูง นะครับนะของ ปากถ้วยกับก้นถ้วยนะวัดขึ้นไปเนี่ยตีไปคร่าวๆน่าจะมี 3-4 trillion เลยนะครับนะอันนี้ต้องรอจับจ้องกันให้ดีนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ altcoin season พูดตามตรงนะ altcoin ยังไม่มาเลยนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย total 3นะหรือว่า market cap ที่เอา Bitcoin แล้วก็เอา Ethereum ออกไปเนี่ยมันยังไม่ break all time high เลยนะ มันเจาะจะ break นะครับ ซึ่งถ้าเราดู ถือว่าทำทรงค่อนข้างสวยนะสำหรับตัว ascending triangle นะฮะ ก็ถ้า break ขึ้นไปเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆ altcoin season กำลังจะเริ่มแล้วหรือเปล่า หลังจากนี้ต้องจับจ้องกันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นกระแสที่เป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดมาก ๆ เลยเนี่ยควรจะไปพ้นในเรื่องของ Ethereum Treasury Company นะครับ หรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ทำการถือ ETH นะฮะ ถ้าเราดูฮะตอนนี้ BitMine เพื่อนๆติด Top Trade Volume ในช่วง 5 วันที่ผ่านมาเพื่อนๆหรือว่าในช่วงสัปดาห์นั่นแหละนะฮะ โอเคละเทสลาที่ 1 อยู่ละเทรดเยอะ Nvidia ที่ 2 Apple AMD Microsoft Palantir Microsoft Meta ว่ากันไปฮะ United Health นะฮะ อันดับ 10ครับเพื่อนๆ PE พวกเรานี่เองนะฮะ เรียกได้ว่า MicroStrategy ที่เป็น Bitcoin Treasury เนี่ยไม่ติดฮะ แต่ ETH ติดเพื่อนๆ โอ้โห Wall Street โคตรซิ่งฮะ กระแส Wall Street กำลังจะมาแล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับ ซึ่งถ้ามาคนจะไม่แปลกใจอะไร เพราะว่าถ้าเราดู Ethereum ถือว่า เป็น chain ที่ใหญ่สุดแล้วแหละ ในด้านของการเก็บ bit stable coin นะครับ ถ้าเราดูเนาะ Ethereum เนี่ย กินในเรื่องของตัว stable coin ไป 52%นะรองลงมาคือ Tron Tron ใหญ่นะเพื่อนๆ แต่โอเคละถ้าเราดูในเรื่องของตัว smart contract application ต่างๆ ก็ต้องยกให้ ETH นะฮะ แต่ Tron เนี่ยเน้น stable coin การโอนไปโอนมาเนาะ โอ้โห 29% Tron เยอะเหมือนกัน Ethereum 52%ฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ ก็ ขอให้ to the moon นะครับ โอเค ทีนี้จะเราไปดูเชิงสถิติกันสักนิดหนึ่งนะครับนะ ก็ ถ้ามันเป็นไปตามนี้นะเพื่อนๆหรือว่า 5-6 ครั้งหลังสุดเนี่ย มันมีโอกาสจะ dip หลังจากนี้นะ อันนี้พูดตามตรงเผื่อใจเอาไว้หน่อยนะครับ ถ้าเราดูเนาะ ตอนปี 2020 เนี่ย ขึ้นไปแล้วลง 8%ขึ้นไปแล้วลง 5%ขึ้นไปแล้วลง 16%ขึ้นไปแล้วลง 7%นะฮะ ขึ้นไปแล้วลง 4%ซึ่งถ้า S&P ลง 4%เนี่ยเอาคอยดูไม่จืดนะ อันนี้ต้องระวังกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้มันกำลังพัมอยู่เนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันพัมแล้วมันจะ dump หรือเปล่า เหมือนอย่าง 5 ครั้งก่อนอันนี้ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะแต่ถ้าเราดูเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะ dump หรือมันอาจจะพัมเราไม่สนใจฮะสำหรับพอร์ตโฮ60 วันเมื่อไหร่ยิ้มได้ฮะ90 วันเมื่อไหร่ยิ้มได้ทั้งนั้นฮะ60 วันยิ้มได้90 วันยิ้มได้หลังจากถ้ามัน dump นะสมมติถ้ามัน dump จริงก็ให้รู้เอาไว้ว่า60 วันหรือว่า90 วัน ก็กลับมา อันนี้เชิงสถิตินะซึ่งมันจะเกิดหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสี่ยงกันเอาเองนะครับโอเคที่เดี๋ยวเราไปดูที่ กราฟบิตคอยน์กันเลยนะครับนะก็ถือว่า ค่อนข้าง จะสวยมากๆนะครับนะในเรื่องของราคานะครับที่ตัวนี้แดงแล้วเนาะ MACD Day แดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้า gap week เขียว day แดงเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ย day แดงรอบนี้จะไปได้เลยหรือเปล่าซึ่งถ้าไปคุณก็จะได้หลุมแบบชุดนี้นั่นแหละนะครับนะ week เขียว day แดงแล้วก็หาจังหวะซื้อ day แดงก็หาจังหวะซื้อนะฮะ day แดงหาจังหวะซื้ออันนี้ day แดงแดง day แดงแรงไปหน่อยนะฮะก็ต้อง cut loss เนาะแล้วก็หาจังหวะซื้อเอาใหม่นะครับ รอบนี้มาแล้วฮะ week เขียว day แดงเรียบร้อยแล้วก็ MACD Day ตอนนี้กำลังบีบๆขึ้นไปเตรียมจะ cross ตัดขึ้นมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าจะตัดขึ้นไปแล้วก็ break all time high ไปได้เลยหรือเปล่า จับจ้องกันแต่ที่แน่เนี่ยมันมีโอกาสจะไปเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าราคาเนี่ยมันหลุด low ไปแล้วฮะเรียกได้ว่ามันจะไม่ขึ้น ถ้าเราไม่ stop loss ก่อน <laughs> มันจะไม่ขึ้นถ้ามันไม่หลุดก่อนนะครับพอมันหลุดปุ๊บแล้วมันขึ้นเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า Bitcoin มันจ้องจะเล่นงานเราเสมอเรียกได้ว่าหลุด low เราค่อยไปฮะ โหดมากนะเพื่อนหลุด low ก่อนเราค่อยไปนะฮะ หลายๆครั้งเป็นอย่างนี้ หลุด low ก่อนเราค่อยไป หลุด low หลุด low เราค่อยไปหลุด low ก่อนทำ low ใหม่ให้เราออกเราค่อยไป โอ้โห สุดยอดจริงนะ Bitcoin จ้องจะเล่นงานเราเสมอๆนะฮะ โอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ BTCD นะครับนะหรือ Bitcoin Dominance กันบ้างในตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะทำในเรื่องของ low ใหม่อีกแล้วนะครับหลังจากที่หลุด trend line ขาขึ้นใน time frame แบบ week มาให้เห็นกันนะครับถ้าเราดู time frame week นะหลุดเต็มข้อมาเรียบร้อยแล้วนะคอนเฟิร์มขาลงสำหรับตัว Bitcoin Dominance นะฮะหลุดมาแล้วนะฮะ ซึ่งถามว่ามันจะลงเลยไหมอันนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับถ้า MACD 2 week มันคอตัดลงมาแบบนี้แล้วถ้ามันลงแบบนี้ก็คือจะเกิด altcoin season นั่นเองหลังจากนี้นะฮะก็หวังว่ามันจะลงไปแบบนี้นะครับซึ่งถ้าลงไปเนี่ย ก็ยิ้มได้นะครับแต่ก็โอเคแหละเราก็คงจะไม่รู้อนาคตเนาะสิ่งที่ทำได้ก็คืออย่างที่บอกไปก็ระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงมีจุด stop loss อะไรให้เรียบร้อยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราดู Bitcoin Dominance ก็ลงมาเรื่อยๆเพื่อนๆ ทำ low ใหม่หลุด low ไปแล้วฮะ time frame day นะหลุด low ทำ low ใหม่ไปแล้วถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ถ้าเราดู overbought รอบนี้ overbought รอบนี้ ไม่ทำ high ใหม่แล้วนะฮะเตรียมตัวลงแล้วนะครับก็เยี่ยมเลยเพื่อนๆนะก็ขอให้ เอาคอยมากันได้ เยอะๆไกลๆแล้วกันหลังจากนี้นะครับโอเค ทีนี้ถ้าเราดูในเรื่องของ Cycle นะครับนะของ Bitcoin ในรอบนี้นะครับถามว่ามันจะเป็นเหมือนกับรอบกันก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครรู้นะเพื่อนถ้าเราดูเนี่ยรอบในช่วงตอนปี 2021 เนี่ยมันไป peak อยู่ที่ประมาณ November 2021 เนาะ peak November 2021 ต่อปี 2018 ไป peak อยู่ที่ ประมาณสัก December 2017 ฮะหรือว่าช่วงปลายปีนั่นแหละมีโอกาสจะ peak นะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยพูดยากนะครับนะมันอาจจะ peak ก็ได้นะแต่ถ้ามันจะ peak เนี่ยแสดงว่าเราเหลือเวลาอีกประมาณสัก2 เดือนก็คือ October ประมาณปลาย October จะจบ สุดเส้นเขียวตรงนี้ สุดเส้นเขียวตรงนี้ก็คือจบ bull run สำหรับ cycle นี้นะถ้ามันจบจริงผมว่ามันก็ ต้องยอมรับนะครับแต่เราไม่มีใครรู้แต่ผมคิดว่าน่าจะยังนะครับเพราะว่า cycle นี้มันแปลกไปนะครับมันไม่ใช่มีแต่รายย่อยอย่างเราแล้ว cycle นี้เรามีสถาบันเรามี BlackRock เรามีรายใหญ่ต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามานะครับนะซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของ พฤติกรรมของราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมเอาซะเลยนะครับถ้าเราดูในด้านของความชันของราคาเนาะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้าเราดูเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า ก่อนหน้านี้เวลาที่มันจะ peak เนี่ย คือมันต้องเปลี่ยนความชันก่อนเนาะ ก่อนจะ peak ต้องเปลี่ยนความชัน จากชันแค่นี้กลายเป็นชันขนาดนี้จากชันแค่นี้ พอจะดอยเนี่ยต้องเปลี่ยนความชันให้คนไปติดดอยก่อนนะครับ จากแค่นี้ เปลี่ยนความชันติดดอยก่อนรอบนี้มันยังไม่เปลี่ยนความชันเลยนะเพื่อนๆเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนความชันแต่มันกำลังจะเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าซึ่งถ้ามันเปลี่ยนความชันเนี่ยโอเค จะ peak จะดอยก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนความชันแต่ผมไม่รู้ว่าพอรายใหญ่มาเนี่ยเขาจะ หรือว่าไม่อยากจะให้เปลี่ยนความชันหรือเปล่าหรือว่าไม่อยากจะให้มันเกิด parabolic move หรือเปล่าอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นก็ต้องทำใจว่า Bitcoin มันอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบแรงแบบสุดขั้วเหมือนก่อนๆแล้วนะครับแต่ต่อให้มันขึ้นไม่แรงมันก็เป็น asset class ที่แรงที่สุดอยู่ดีนะเพื่อนๆนะไม่มีอะไรแรงกว่านี้แหละนะครับนะ ก็ถือว่าต้องรอดูนะครับนะว่ามันจะเปลี่ยนความชันเมื่อไหร่แต่ถ้าเปลี่ยนความชันก็ต้องระมัดระวังแต่ใจผมก็อยากจะให้มันเปลี่ยนความชันแล้วนะเพราะว่าเวลาที่มันเปลี่ยนความชันมันจะเกิด altcoin season นั่นเองซึ่งตอนนี้อย่างที่เราให้ดูกันนะครับนะในชาร์ตนี้เบรกหลุดมาแล้วฮะ แล้วก็ชาร์ตนี้ถ้าเราดู total tree นะฮะ เตรียมจะเบรกถ้าเบรกเนี่ยถ้าเป็น altcoin season ก็เป็นไปได้ที่ Bitcoin จะเปลี่ยนความชันแล้วหลังจากนี้ฮะ ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้มันก็มีลุ้นเหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนความชันนะ เนี่ย คือ มันเริ่มไม่อยากจะลงมานะฮะคือความชันประมาณนี้เนาะความชันประมาณนี้ องศาประมาณนี้ ถ้ามันจะมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะก็รอลุ้นกันแล้วกันว่าจะเปลี่ยนความชัน ก่อนที่จะจบหรือเปล่านะครับนะอันนี้ก็เพื่อนๆมองกันยังไงลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้โอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูสัญญาณเขียวเอาคอยกันนะครับนะสัญญาณเขียวแรกส่งไปให้แล้วนะในอีเมลหรือว่าใน Discord หรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้สำหรับคนที่สมัครตัว Stock Screen Signal มานะครับวันที่23 เขียวแรกนะครับขอกดเข้าไปดูนิดนึงว่ามีเหรียญอะไรที่เขียวๆหล่อๆเขียวแรกกันบ้างนะครับนะหรือว่าเตรียมไปกันแล้วบ้างนะครับขอดูนิดนึงเพนกวิน แพนกวินมาแล้วฮะพี่กวินของเรานะฮะ แพนกวินเป็นไง พี่กวิน เขียวแล้วฮะเนี่ยเขียวแรกเนาะเขียวแรกรอบที่แล้วเนี่ยบิตคอยขึ้นมาขอไปแพนกวินขึ้นมา 400% นะรอบนี้จะ all time high เลยหรือเปล่าต้องรอดูนะครับนะก็ยังไงใครที่ยังไม่ได้สมัคร SSS นะครับนะหรือว่า Stock Signal Screener นะเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะเข้าไปสมัครก่อนหมด bull run นะครับเพราะว่าหลังจาก bull run ก็ยากแล้วแหละนะครับนะเพราะว่ามันลงแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้มันยังกำลังอยากจะไปนะฮะอย่าลืมเข้าไปสมัครนะแนะนำเป็นรายปีไปเลยจะได้คุ้มนะครับประหยัดไปได้2เดือนนะเพื่อนๆเพียงวันละ20กว่าบาทเท่านั้นเอง27บาทเท่านั้นเองนะได้ฟรีอีบุ๊กรวมถึงได้ตัว indicator ต่างๆเอาไว้ให้ด้วยนะครับนะแล้วก็ได้ฟรี2เดือนแล้วก็ได้สัญญาณ divergence ต่างๆครบเลยนะครับจะได้ ไม่พลาดกราฟที่สำคัญในตลาดคริปโตนะครับตอนนี้เพนกวินมาแล้วเขียวแรกมาแล้วเดี๋ยวดูเหรียญต่อไปซิมีอะไรกันบ้างนะฮะ เอาเป็นบางตัวโอ้โหเหรียญใหญ่ช่วงนี้มาแล้วนะสัญญาณมาแล้วนะครับใครที่รอสัญญาณอยู่นะเหรียญใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะช่วงนี้นะ เบรดมีมนี่มาแรงกว่าชาวบ้านเขาเสมอฮะเนี่ยเบรดมาฮะโอ้โห Sto ย่อยก low break โอ้โหเพื่อนๆเบรกรอบนี้ false break กลับมาเบรกฮะ respect the pump หรือเปล่า โอ้โหเบรดยังหล่อฮะเพื่อนๆเบรดยังหล่อฮะสามเหลี่ยม ทองคำฮะโอ้โหไปหรือเปล่าจับจ้องกันนะฮะมีอีกฮะjust o เพียบนะเพื่อนๆเป็นโอ้โหเยอะมากนะฮะเยอะมากเยอะมากเยอะมากขอเปิดไม่หมดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคนที่เขาสมัครไปแล้วเขาจะงอนนะครับโอเคขอพาไปดูที่ตัวพรีเมียมนิดนึงขอดูในเรื่องของตัว week เขียวแดงสักหน่อยนะครับสำหรับตัวที่แบบขาขึ้นแล้วก็ย่อหล่อๆยังไม่ไปมากนะครับสักครู่หนึ่งนะ week เขียวแดง อุ้ยโอเค23เพียบเลยนะเพื่อน เพียบเลยนะสักครู่หนึ่ง week เขียวแดงโอ้โหเปเป้ฮะพี่เป้ของเรา ทำไมมีแต่มีมไม่เนี่ยนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันเหรียญน้ำดีไม่มานะครับมีแต่มีมที่มานะฮะ พี่เป้ของเรานะฮะโอเคเป็นไงบ้างพี่เป้ week เขียวแดงแล้วนะครับนะก็ time frame week เขียว time frame day แดงแบบนี้ time frame day แดงแบบนี้ time frame day แดงแบบนี้นะฮะไปหรือเปล่าต้องจับจ้องอารมณ์แบบเราได้ช่วงนี้ week เขียวแดงนี่คือขึ้นเยอะมากนะเวลาถ้ามันขึ้นจริงๆนะ 200% 40% อะไรแบบนี้นะฮะก็รอดูแล้วกันนะว่า week เขียวแดงรอบนี้ไปหรือเปล่านะครับพี่เป้ของเรามาแล้วนะฮะ โอเคมีดีฮะ ขอดูหุ้นนอกนิดนึง หุ้นไทยไม่มีเลยนะวันนี้ไม่มีหุ้นไทยมีหุ้นนอก JCI นะฮะขอดูนิดนึงว่าหุ้นนอกเป็นไงสำหรับคนที่อาจจะเทรดหุ้นสหรัฐโอ้โห โคตรแรงนะหุ้นสหรัฐจอห์นสันฮะ week เขียว day แดงเรียบร้อยอารมณ์แบบ day แดงช่วงนี้ อารมณ์แบบ day แดงชุดนี้ ชุดนี้ ก็ได้ลุ้นหล่อๆแหละนะเพื่อนๆไปหรือเปล่าต้องรอจับจ้องกันนะครับโอเคเพื่อนๆประมาณนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะเข้าไปสมัครกันได้นะครับสำหรับSSS นะครับหรือว่า Stock Screen Signal นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ